ในช่วงที่ยุคข้าวยากหมากแพงนั้น ทุกท่านคงจะรู้สึกถึงค่าใช้จ่ายที่มีมากขึ้นกว่าเดิม ค่าอาหาร ค่ารถ ค่าน้ำมัน นับวันยิ่งแพงมากขึ้นไม่มีหยุด แต่ว่าทุกคนรู้กันไหมคะว่าเมืองไหนมีการเก็บค่าครองชีพที่สูงที่สุดในโลก วันนี้ยืนหนึ่งจะพาทุกท่านไปรับชมกันค่ะ สำหรับใครที่ชื่นชอบเรื่องราวความเป็นที่หนึ่งบวกกับสาระความรู้และความบันเทิง อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวยืนหนึ่งจากพวกเรานะคะ บริษัท อี ซี เอ International นั้นเป็นบริษัทที่ปรึกษาด้านทรัพยากรบุคคลระดับนานาชาติ ซึ่งทำหน้าที่เก็บข้อมูลความเป็นอยู่ต่างๆ และนำมาจัดอันดับเมืองที่น่าอยู่ที่สุด ก็ได้เปิดเผยรายงานการจัดอันดับเมืองที่มีค่าครองชีพสูงสุดในโลกประจำปี สองพันยี่สิบสอง จากการสำรวจเมือง สองร้อยเจ็ด เมืองใน หนึ่งร้อยยี่สิบ ประเทศ และเขตการปกครองทั่วโลกค่ะ ได้ผลออกมาว่าฮ่องกงยังคงครองแชมป์เมืองที่มีค่าครองชีพแพงที่สุดในโลก ติดต่อกันเป็นปีที่สาม เป็นที่น่าสนใจว่าเมืองจากทวีปเอเชียติดโผในลิสต์ดังกล่าวถึง ห้า เมืองได้แก่ ฮ่องกง โตเกียว เซี่ยงไฮ้ กวางโจว และโซล หากนับรวมเมืองเทลอาวีฟ อิสราเอล ซึ่งเป็นประเทศตะวันออกกลางมาอยู่ในกลุ่มเอเชียด้วยนั้น ก็จะถือว่าชาติจากเอเชียติดโผมาถึง หก ใน สิบ อันดับเลยทีเดียวค่ะ ส่วนกรุงเทพนั้นร่วงลงมาจาก สิบสาม อันดับ จากเดิมอยู่ที่อันดับ สามสิบสี่ ในปีที่แล้ว มาอยู่ที่อันดับ สี่สิบเจ็ด ในปีนี้ เพราะค่าเงินบาทที่อ่อนตัวลง ประกอบกับอัตราเงินเฟ้อที่ค่อนข้างต่ำ เมื่อเปรียบเทียบกับเมืองอื่นๆในภาพรวม กรุงโคลัมโบ เมืองหลวงของศรีลังกา รั้งตำแหน่งเมืองที่มีอันดับก้าวกระโดดมากที่สุด โดยขยับขึ้นสูงถึง ยี่สิบสาม อันดับ จากเดิมอยู่อันดับที่ หนึ่งร้อยหก เมื่อปีที่ผ่านมา มาอยู่ที่อันดับ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ในปีนี้ ท่ามกลางปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจครั้งเลวร้ายที่สุดของประเทศ การจัดอันดับนี้ใช้การคำนวณจากหลายปัจจัยด้วยกัน อย่างเช่น ราคาเฉลี่ยของสินค้าหลักๆที่ใช้ในชีวิตประจำวันอย่างเช่น นม และน้ำมันสำหรับปรุงอาหาร ตลอดจนค่าเช่าที่พักสาธารณูปโภค ค่าขนส่งสาธารณะ และการแข่งค่าของสกุลเงินในแต่ละท้องถิ่น โดยมุ่งเน้นไปที่การสำรวจค่าใช้จ่ายของชาวต่างชาติที่มาลงหลักปักฐานอยู่ในต่างแดน โดยคุณลีเควนผู้อำนวยการภูมิภาคเอเชียของ อี ซี เอ ได้เปิดเผยว่า แม้ฮ่องกงจะได้รับผลกระทบจากอัตราเงินเฟ้อที่สูงขึ้นทั่วโลกน้อยกว่าภูมิภาคอื่นๆ และทั่วโลกในปีที่ผ่านมา แต่ฮ่องกงก็ยังเป็นสถานที่ที่แพงที่สุดในโลก เนื่องจากความแข็งแกร่งของเงินดอลลาร์ฮ่องกงที่ตรึงราคาไว้กับดอลลาร์สหรัฐในช่วงปีที่ผ่านมา ทำให้ฮ่องกงรั้งตำแหน่งสถานที่ที่ค่าครองชีพแพงที่สุดในโลกในขณะที่สกุลเงินอื่นๆอ่อนค่าลงตามไปด้วย ก็จบกันไปแล้วนะคะกับเรื่องเมืองที่มีการเก็บค่าครองชีพแพงที่สุดในโลก คนมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง อย่าลืมมาแชร์ข้อมูลแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันใต้คลิปด้านล่างเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา และวันนี้ยืนหนึ่งต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่นะคะ หากต้องการรับชมคลิปอื่นๆ สามารถคลิกที่ด้านข้างได้เลยนะคะ